ครับผม ช่วงนี้ผมจะมารีวิว อุปกรณ์ทำคลื่นนะครับ สายเอ็นครับผมสายเอ็นที่ทำคลื่นนกกวักคลื่นอีลุ่มก็เบอร์70นะครับ ถุงหนึ่งขายเป็นถุงครับผม มี3สีให้เลือกนะครับ ใครที่เลือกสีก็ เลือกได้นะครับมี3สีเลือก สีน้ำตาลนะครับ เบอร์70แล้วก็อันนี้สีเขียวนะครับ เขียวเข้มนะครับ แล้วก็เบอร์70สีดำนะครับ เบอร์70เหมือนกันทำคลื่นนกกวักนุ้ยลุ่ม ใช้เบอร์นี้เลยครับผม แล้วก็ ถ้าซื้อเอ็นแล้วก็จะซื้อ เชือกต่อเอ็นนะครับ อย่างเช่นซื้อ เอ็นสีน้ำตาลก็ต้อง เชือกต่อเอ็นต้องสีน้ำตาลนะครับ ม้วนละ50 บาทนะครับ ม้วนละ50 บาท ถ้าซื้อเอ็นสีเขียวก็ สายเมนก็สีเขียวนะครับ ขนละ50 บาท แล้วก็ห่วงนะครับห่วงทองเหลืองสเตนเลส ห่วงทองเหลืองสเตนเลสนะครับสเตนเลสตัวละ3 บาทนะครับ ทองเหลือง100ตัว350 บาทนะครับ เป็นห่วงเลข8นะครับ ดูครับ ระดับเท่ากันหมดนะครับ เหมือนออกจากเครื่องนะครับ ทองเหลืองก็เหมือนกันครับผม แล้วก็ต่อไปครับผม รังเก็บนะครับรังเก็บมาแล้วนะครับ ขาดไปหลายวัน รอบนี้มาแล้วนะครับ รังเก็บใหญ่นะครับใส่ถ้าคลื่นไก่ก็ได้ประมาณ 30 ขึ้นนะครับ รังเก็บใหญ่ก็ใส่ได้ หลายหลักนะครับ ซื้ออันหนึ่งใส่2ชุดก็ได้ครับผม50หลัก มันข้อดีของมันคือ ใหญ่ใส่ได้เยอะนะครับ ก็สีสันครับผม สีม่วงสีสันสวยงามครับผม ใครที่ถามผมว่ารังเก็บมีหรือยังมีแล้วนะครับ ก็โทรมาได้ครับผมหรือว่าสั่งทางไลน์ครับผม ใครสนใจก็โทรที่ร้านเลยครับผมเบอร์ 0937730398 นะครับ ถ้าสั่งทางไลน์มันจะสะดวกกว่าส่งตัวอย่างในไลน์นะครับ ส่งตัวอย่างในไลน์แล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับ ผมจะบอกราคาเลยครับผม สายเอ็นก็มีเยอะนะครับไม่ต้องสั่ง ครับ รังเก็บก็เยอะครับผม ของเพิ่งมาใหม่ครับผม เรามาดู บ่วงดักนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาตอนเย็นครับผม ก็ประมาณ100 กว่าชุดนะครับ อันนี้ คลื่นนกอีลุ่มสีดำ แล้วก็อันนี้สีน้ำตาลนะครับ ของร้านผมไม่ต้องสั่งนะครับยกเว้นของหมดถ้าของหมดก็ผมจะบอกว่าของจะมาวันไหนนะครับ อันนี้ก็ของนกอีลุ่ม อันนี้เป็นคลื่น บ่วงแขวนนะครับ บ่วงแขวน มาตอนเย็นครับผม ดูการทำครับผม คลื่นร้านผมนี้ระบบมีล็อกนะครับ คลื่นร้านผมมีระบบมีล็อกนะครับ ข้อดีของมันคือเข้าปุ๊บติดล็อกนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ นี่ครับผม ตัวล็อกครับผม แล้วก็เชือกตรงนี้มันจะนิ่มนะครับ สายต่อเอ็นนะครับ เดี๋ยวมันจะนิ่ม แล้วก็รางเก็บสีสันสวยงามนะครับ อันนี้ 25 หลัก 650 บาท รวมค่าส่งนะครับ แล้วก็แบบผีเสื้อนะครับ บ่วงสองข้าง 15 หลัก 30 บ่วง 670 บาท รวมค่าส่ง รังเก็บก็สีสันนะครับ อันนี้มาตอนเย็นครับผม ไม่รู้ว่าจะชัดไหมนะครับ ขึ้นผีเสื้อก็มาเยอะนะครับ ยังไม่ได้เช็คของนะครับ เพิ่งมา ครับผม ใครสนใจก็โทรเบอร์ 0937730398 ID Line ก็เบอร์โทรไปเลยครับ เข้าไปสอบถามได้ครับผม โอเคครับผม